ข่าวมาว่า ช่องป้าบุหลันปลิวเหรอ ฮะ น้าไหลรายงานช่อง ป้าบุหลันปลิวเหรอ นะครับแก้อุทธรณ์ไม่ได้เหรอข่าวด่วนนะครับข่าวด่วนโอ้ เอฟ ซี ครับข่าวใหญ่นะครับนะ อืม ทำไมอ่ะ กรรมไงครับ นี่อ่ะกรรมที่เคยมารายงานช่องกู โดนเขาแล้วมึงโดนเขาแล้ว <laughs> เอฟ ซี ครับ กรรมครับ อัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนกรรม ช่องป้าปลิวไปแล้วสิครับ เกิดอะไรขึ้นครับทุกคน ช่องป้าบุหลันปลิวไปแล้วครับบุหลันนะครับ บันไดลิงนะครับช่อง YouTube นะครับ ถูกปิดปิดไปแล้วครับ นะครับ หลังจากที่ น้าไหลนะครับ ได้มีการรายงานช่องเข้าไป นะครับตอนนี้ปิดแล้วครับทุกท่าน โชคดีนะครับโชคดี อ้าวเนี่ย ทำเวรทำกรรม ไว้เยอะ นะครับทำ กูว่าแล้วบอกหายไปสองวันกูก็นึกว่าจะหายไปไหน ไอ้เชี่ยกูนึกว่าไปรักษาโรคประสาทหรือโรคบ้า ที่ไหนได้แม่งช่องปลิวไปแล้วครับ เอฟ ซี ครับ นะครับ นะ ก็ นี่นะสิครับคือ ว่าคนอื่นมาเยอะไงทุกท่าน นะครับ ทำเวรทำกรรมคนอื่นมาเยอะสุดท้าย ตัวเอง นะครับก็ต้องมาโดนตัวเอง นะสิ อันนี้ผมได้ข่าวมาล่าสุดนะ จริงไม่จริงยังไม่ฟันธงนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยผมได้ข่าวมาเขาลือกันเขาลือกันหลังบ้านนะสิครับ อืม เขาลือกันว่าช่องปลิว ไม่รู้ว่าปลิวหรือไม่ปลิวผมไม่แน่ใจนะแต่ผมว่าน่าจะปลิวแหละ ข่าวข้าวมาแบบนี้ นะครับอืมลองดูว่า คือน่าจะหาวิธีแก้อยู่อ่ะผมดูทรงแล้วนะ น่าจะหาวิธีแก้อุทธรณ์อยู่อ่ะ อืม นะครับเพราะน้าไหลเนี่ยเล่นหนัก ไหลมันเก่งเรื่องรายงานช่องนะเพราะมันเคยรายงานช่องผม <laughs> นะ ช่องแรกเลยช่องใหญ่อะแสนกว่าซับนะ <laughs> พูดหาทัวร์ไปลงมาหน่อย นะ พูดหาทัวร์ไปลงมาหน่อยช่วงนี้ช่องมันกำลังฮอตนะคนดูมันเยอะ อืม นี่นะครับ เอฟ ซี ครับ น้าไหลเขาเอาจริงนะ ช่องปลิวนะซี นะครับช่องปลิวเลยนะ อย่าทำไปเล่นกับไหลนะ นะครับเนี่ยช่องบุหลันปลิวไปแล้วเนี่ยเขาว่าปลิวนะ ข่าวมาว่าปลิวนะ ไม่รู้ว่าข่าวกองไม่กองนะเพราะว่าเห็นน้าไหลเล่นอยู่ เรื่องเนี้ย นะครับน้าไหลเล่นอยู่ผมไม่รู้ว่า ปลิวหรือไม่ปลิว แต่ผมว่าน่าจะปลิวแหละ นะไม่งั้นนางไม่แก้ต่างหรอกว่าจะหายไปสองวันให้ฟรี นะครับ จริงไหมครับ เอฟ ซี ไม่งั้นนางไม่หายคนอย่างบุหลันนะครับจะหายไปสองวัน มันขาดรายได้ไม่มีครับ เอฟ ซี ฟังนะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ทำ YouTube มาเนี่ย กี่ปีแล้วครับทุกคนเคยเห็นมันไหม เคยเห็นมันหยุดทำไหม ไม่หยุดครับ เนี่ยมันโป๊ะแตกตรงนี้ นะครับมันบอกว่าขอเวลาสองวันสองวันนี้มันกำลังแก้อยู่ยื่นแก้อยู่ ยื่นแก้อุทธรณ์นะครับก็ภายในสองวันนะครับอย่างวันนี้ยื่นแก้ไป ก็ไม่เกิน อาทิตย์หนึ่ง ไม่เกินวันหรือสองวันนะครับอุทธรณ์ก็จะยื่นกลับมาว่าผ่านหรือไม่ผ่าน นะครับ นะ นี่แหละว่าคนอื่นไม่เยอะ นะครับนี่แหละ เวรกรรมมันมีจริง ไม่ต้องรอชาติหน้าครับปลิวไปแล้วครับผมว่าน่าจะปลิวครับตอนนี้ ช่องลงคลิปอะไรไม่ได้ครับ นะคนอย่างบุหลันแล้วจะหาย ทุกคนคิดผิดหรือเปล่า คนอย่างบุหลันแล้วจะหายไปไหนมันหายไปไหนไม่ได้หรอกคนอย่างบุนี่มันต้องลงคลิป ไม่มีทางหรอกครับฟังนะครับคนอย่างนี้นะ ลองถ้ามันไม่ได้ด่าคนสักวันนะ นะครับ คนอย่างบุหลันนะครับนะเนี่ยผมก็คิดว่า น่าจะปลิวจริงๆสิครับน่าจะปลิว ครับเพราะว่า คือ ข่าวมันมาแบบนี้นะ ผมก็ต้องเล่าตามข่าว นะครับประมาณ <coughs> ทุกท่านคงดูดู ดูเอาเหอะคนอย่างบุหลันมันจะเคยหายไปไหน ระยะเวลาสามปีเนี่ยมันทำ YouTube มาเนี่ย มันไม่เคยหยุดเลยสักวันนะ ไอ้สี่ มันไม่เคยหยุดเลยสักวันหนึ่งแล้ววันนี้เป็นไปได้เหรอมันจะหายนะครับมันไม่หายหรอกช่องมันปลิว คนอย่างมันนะไม่เคยหยุดด่าใครหรอกครับ จริง นะคนอย่างบุหลันนะ เดี๋ยวมาทานข้าวพี่ครับมาทานข้าวครอบครัวนะ ครับแรกว่าจะไปเขาตะเกียบแต่คงไม่ได้ไปมาที่ห้างมาที่ห้างครับ ไอ้สิครับอยู่ที่ห้างที่หัวหินนะสิก็ เฮ้ยเหนื่อยใจครับโชคดีนะอ่ะเวรกรรม นี่แหละเคย เคยด่าคนไม่เยอะเคยทำกับคนไม่เยอะ สุดท้ายโดนเองครับ นะ สุดท้ายก็โดนเสียเอง นี่นะครับหลังจากที่ ดูถูกคนนู้นคนนี้ไว้เยอะนะครับ ตัวเองบิวเองนะครับ ขอให้ ขอให้โชคดีแล้วกันนะ ขอให้โบราณโชคดีนะ นะครับเนี่ยไปเล่นกับน้าไหลไง น้าไหลจ้วเขาให้แล้ว นะครับ น่าจะมีการ รายงานเข้าไปรัวๆเลย นะครับน่าจะมีการรายงานไปรัวๆนะครับ ต้องใช้คอมรายงานครับ ไม่รู้ว่าเจอ บูมน้อยด้วยหรือเปล่า เพราะน้องบูมมาเคยพูดว่าจะรายงานโดยผ่านคอมรอแค่หมาย นะครับรอแค่หมายจากบูมนะ นะครับถ้าบูมลองรายงานซ้ำเข้าไปนะจบเลยครับปิดตำนานช่องบูหลันนะครับ นะครับช่องบูหลันนะครับ ปิดตำนานเลยนะครับช่องภาษาอังกฤษนะครับนะ ส่วนช่องภาษาไทยเนี่ย ช่องภาษาไทยถูกปิดสร้างรายได้ที่ทราบมานะครับ ก็แค่ลงคลิปเพื่อให้เปิดการมองเห็น นะครับแต่ช่องหลักนะครับปลิวไปแล้วครับช่องหลัก นะครับ อ่าสมน้ำหน้านะครับนะ ก็รอดูครับทุกท่านว่ามันจะแก้ผ่านไหม ถ้ามันแก้ผ่านก็สองวันอ่ะตามที่มันพูดแต่ถ้ามันแก้ไม่ผ่านก็สามสี่วันหรือว่าหายไปเลยครับ โอ้ชีวิตนะครับก็ขอให้ โชคดีแล้วกัน นะ ขอโชคดีแล้วกัน สู้ๆนะอย่าเครียดไม่ต้องไปเครียดหรอก จริงป่ะไปเครียดทำไมล่ะทำกรรมไว้เยอะอะนะครับ ขอให้โชคดีนะ เออ นั่นสิครับนะคนอะนะครับ ไปด่าคนนู้นด่าคนนี้ไปด่าพ่อด่าแม่เขาอะนะครับ ไปด่าเด็กอย่างเงี้ย ครับไปสาปแช่งเด็กอย่างเงี้ย มันไม่ได้ ได้สิ มันไม่ได้ครับที่เรา จะไป สาปแช่งเด็กไปว่าเด็ก ไปอะไรเงี้ยมันไม่ได้สิ เพราะว่า อืม โอเคนะ ถึงไหนสิครับนะถึงนะครับนะมาทานข้าวนี่ หลังเป็นบรรยากาศนะครับ สวยๆสิครับสวยๆนะ โอเคครับคลิปนี้ก็คงจะมานี้ครับทุกท่านครับให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวครับ อย่าไปกินข้าวกับครอบครัวก่อนนะสิเนาะ